สวัสดีสมาชิกครับ มีรถราคาหลักหมื่นมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ สวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบพร้อมโอน เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ 79,000 บาทครับ 79,000 บาท นิสสัน Sunny Neo เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ปี 2005 นะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ใครกำลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับ มาแล้วครับกับ Sunny Neo กว้างขวางนั่งสบายดูแลง่ายอะไรมีเยอะมีหาได้ทั่วไปครับ คันนี้หน้าเทียน่านะครับรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ หาเอาไปใช้งานฝากไว้ด้วยนะครับ สีสันสวยงามภายนอกภายในงาม 79,000 บาท อำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลไปได้นะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ เซ็นทรัลล็อกแอร์แบ็กครับ นี่เลยครับ ตกแต่งลายไม้ ภายในเป็นเบาะหนังสวยๆนะครับ มาชมได้มาเช็คได้ ทดลองขับได้เลยครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อมาได้เลยครับ รถพร้อมขับพร้อมขายแบบนี้นะครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกนะครับ จะถูกใจหรือไม่กับราคาแบบนี้นะครับ หาเอาไปใช้งานคุ้มมากๆนะครับ ได้รถสวยๆสภาพดีๆ นี่ครับ งามมากๆนะครับ กับราคาแบบนี้ ซื้อไปก็ไม่ต้องปวดหัวนะครับ เราเช็คระบบเก็บงานมาเรียบร้อย พร้อมขับเอกสารครบถูกต้องทุกอย่างนะครับนำไปโอนต่อได้เลยครับ ภายในสวยๆกว้างนะครับสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ทนทานด้วยครับ ใครที่สนใจนะครับก็ลองหาข้อมูลก่อนก็ได้นะครับ ใน YouTube ในแฟนเพจก็มีนะครับ Nissan Neo นะครับสวยๆนะครับ รถสภาพแบบนี้นะครับ ถูกใจนะครับ เน้นโทรเจรจาเลยนะครับ รถสวยๆดีๆ เน้นอำนวยความสะดวกนะครับ ราคาหลักหมื่นได้รถปี 2005 นะครับ สภาพโดยรวมเรียกว่าสวยขับได้ทั่วไทยแน่นอนครับ เช็คระบบเก็บงานมาแล้ว สีสันสวยภายนอกภายในงาม ลองชมเช็คทดลองขับได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับ โทรเจรจาสอบถามขอรูปขอไลน์ได้นะครับ ขอวิดีโอคอลก็ได้นะครับ นี่ขับสวยๆนะครับ 79,000 บาท นิสสัน Sunny Neo เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ปี 2005 นะครับ สวยถูกใจเน้นโทรเจรจาเลยนะครับ ราคาคุ้มมากๆนะครับ ซื้อแบบนี้ใช้งานได้เลยครับ สภาพดีๆ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ เน้นโทรเจรจาไปเลยนะครับไลน์ได้โทรได้ ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์นะครับ ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์ รถสวยมีมาให้เลือกมีมาให้ชมราคาหลักหมื่นก็มีเยอะหลายคันนะครับ โทรได้เลยนะครับ